เช้านี้กำลังจะไปกินข้าวเช้าค่ะ อากาศเย็นดีมากประมาณ 18 องศา แต่ว่าหนาวนิดหน่อยก็เลยใส่เสื้อกันหนาว
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้จะอยู่ในเมือง ฝนจะตกทั้งวัน เพราะฉะนั้นกะว่าจะไปเที่ยวไนโรบี Museum
เมื่อวานเราไปห้างตรงนู้นมา เดินเข้าไปทางนู้น แต่วันนี้จะเปลี่ยนที่นิดนึง ตอนนี้ 8:30 ไหนบอกว่าเปิด 6:30 ถึง 10 โมงไง เปิดตรงไหนอ่ะ <laughs> โกหกอ่ะ
10โมงเช้าで4ทุ่มや。
4 ทุ่มเหรอ ไปกินร้านอื่น เดินไป ปั๊มน้ำมัน สวยนะ มีร้านกินข้าวเยอะแยะเลย ป้ายโฆษณา KFC แบบดูน่ากินแบบแปลกๆ กินแบบออนเนียนทอดอ่ะหัวหอมทอดอร่อยมาก
うん。この店かな、わからん。一応、Google マップでは9時。でももう9時やから。
ใครจะมาเที่ยวไนโรบีนะคะ อย่าเชื่อข้อมูลใน Google Map นะ <laughs> เมื่อกี้มาร้านแรกบอกว่าเปิดตั้งแต่เช้าไปถึงปิดจ้า มาร้านที่สองบอกว่าเปิดแล้วเหมือนกันไปถึงยังเตรียมอาหารอยู่ค่ะ ตึง ไปลองไปเดินดูแถวๆนี้เผื่อมีร้านอื่นที่แบบเปิด เวสลิงมีอะไรกินไหมเนี่ย จาปาตีดาเกะ
なんかちょっと味見してみようや。コーヒーとかやってる。
พนักงานรีบมาบอกว่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายนะ ทีแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจเว้ย แค่ถ่ายอาหารทำไมถ่ายไม่ได้วะ ข้างในมันไส้อะไรเหรอคะ ไส้เนื้อเหรอคะ เนื้อสัตว์ประเภทไหน หรือว่ามันเป็นเวจจี้เป็นมังสวิรัติเหรอ ผักอะไร ถามไปเยอะมาก นางก็อ้ำอึ้งสรุปข้างในอะค่ะ มันยัดไส้กันซา
โอเค
何が分かった。店員さんじゃなかった。え、何？
違う違う。
เขาเป็นพนักงานถูกแล้ว แต่มันไส้กันซา
なんか野菜いっぱい入ってる。
うん。
พวกเราก็สั่งไส้ผักธรรมดานะคะ
เหมือนกินอะไรสักอย่าง แป้งทอดบวกผัก
อารมณ์ประมาณเหมือนมันเป็นข้าวอะแล้วเขาต้องเอาไปกินกับแกงสักอย่างหนึ่งมันถึงจะอร่อยที่ผักเขียวๆก็เช่นเดียวกันค่ะ มันจะไม่ได้มีรสชาติของตัวเองอะแต่ว่าไปกินกับแกงแล้วอร่อย
มาถึงเนื้อเราไม่ได้กินถามคนกินเป็นยังไงคะเนื้
うん、美味しいです。柔らかくて。
เฮ้ยไก่นี้อร่อยดีนะ รสชาติแบบว่าไม่ได้เข้มข้นอะแต่ว่าผ่านการปรุงมานะ มีรสชาติอยู่ จืดๆ แต่ก็เค็มๆ ก็อร่อยดีอะต่อไปเป็นปลานิล
ใช่ปลานิลหรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันคล้ายๆปลานิลก็เรียกมันว่าปลานิลละกัน
ปลานิลอร่อยมากนะ นี่กินกับข้าวนี่น่าจะอร่อยพอดี ข้าวนี่ก็น่าจะหุงกับแครอทแหละ ดูแล้ว หัวหอมใหญ่หวานมากเลยอะไม่รู้ว่าไปผัดยังไง หวานดีมาก นี่ มีที่ให้ล้างมือแบบนี้อยู่หน้าร้านเลย ล้างมือค่ะ กินเสร็จมามันๆ แล้วล้างเสร็จแล้ว ทิชชู่ก็คืออยู่ข้างบนนี้หยิบได้เลยสะดวกมาก 忘れ物ないใช่ไหมคะ เป็นไงคะอาหารค่าอาหารเท่าไหร่นะคะ
1750。
อ๋อจะคิดนานมากเลยนะ
<laughs>
<laughs> คิดสักพักหนึ่งเลยขอไปคิดบิลสักพักหนึ่งเมนูก็ไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่าบวกบวกไปเท่าไหร่นะคะ
うん
แต่โดยรวมอร่อยใช่ไหมคะ
うん、美味しい美味しい。いい経験や。すべてประสบการณ์ที่ดี
กินข้าวเสร็จแล้วจะมากินร้านนี้ โอ้โห <laughs> ร้านไอติมที่มีอยู่ทั่วโลกนะคะ ขึ้นรถมาเจอรถเก่าญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ นาบิเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่เลย ทำไมเขาไม่เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
これ見て一本や。
ได้ไหนของฟรี ขอดูสิ
なんでは、まあいいや。これ倒れても大丈夫ね。
อ๋อตุ๊กตาล้มลุก
あれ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 。
มีเขียว ว้าย รูปสวยอะรูปปั้นอะ เขียวๆดีมากเลย นี่ไดโนเสาร์เขาหน้าตาแอฟริกันมากเลยเนาะ unique โคตรๆไนโรบี Museum ทำอะไรอะกำลังทำอะไรอยู่อะ
骨を抜いてる。
ทำไมอะตอกอะไรเขาทำไม
あれなんか右ゴブリンみたいな。ゴブリン。え、釘をこいつに刺そうとしてる。
ไม่รู้อ่ะ
かわいそう。
โอ้ เธอดูสิ มี Sneak park ด้วยอะค่ะ มีอควาเรียมด้วยนะ เดินไปทางนั้น
และระหว่างที่ป๊าป๊ากำลังไปซื้อตั๋ว ซึ่งราคาก็เป็นดังที่เห็นค่ะ Citizen ก็ถูกมากเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ถ้ายังอยู่ในทวีปเดียวกันก็ยังถูกอยู่ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นก็คือ 2 เท่าไปเลย แล้วก็เหมือนเขาตั้งราคาพระรองมาเพื่อขายพระเอกปะ ถ้าต่างกันแค่ 80 บาทแค่นั้นก็ซื้อ combo ไปเลยสิจ๊ะ แต่ยังก่อนนะ ยังต้องรวมค่าธรรมเนียมการซื้อตั๋วอีกนะ ต้องลงทะเบียนอะไรไม่รู้วุ่นวือไปหมดอะอีฉันก็ปล่อยให้ป๊าป๊าไปทำแล้วก็เราสามแม่ลูกถ่ายรูปเล่นรอค่ะ
めっちゃリアルの
多分これ
โซ่ซังสวยมากเลยเนาะงาแบบสวย
牙さ地面に刺さりそう。
แต่ช้างก็คือหน้าตาไม่เหมือนช้างไทยเนาะเป็นช้างแอฟริกันจริงๆด้วยอะเนาะ โอ้อันนี้นกสวยมากเลยเนาะ ว้าว
これって本物なんかな？
น่าจะของจริงปะแล้วเขาแบบเอามาสตาร์ฟอะน่าจะใช่นะ
うん、剥製や。
この子とかすごくない？オウムみたい。
どいて。
あ、叩いてきた。触ってきた。はるか触ってきた。
สวยมากเลยเนาะ ตัวนี้ก็สวยเนาะตัวเนี้ย
うん。
สีเหลืองมามาชอบ เฮ้ยแต่ว่าตัวนี้เจ๋งกว่าตัวนั้นเนอะดูดี
尻尾長いのめっちゃかっこいいよね。ちょうど優也と重なってる。
ทำไมขนหางยาวขนาดนั้นนะลูก
でもめっちゃ綺麗じゃない？尻尾長い。
ตัวตูดส้ม
この子さ、頭のところさ、こうやって出てるからオールバックみたいになってる。
โอท็อปเคนยาจะประมาณนี้ เสื้อคลุมนี้ทำมาจากหนังลิง และนี่คือผีเสื้อทั่วไปของเคนยา
มาถึงที่ที่เราต้องไปเดินนะคะ The Great Hall of Mammals ว้าว ตัวใหญ่มากเลยเนาะจริงๆจะตัวเท่านี้เหรอ พอมาดูตรงนี้รู้สึกแบบคิรินตัวใหญ่มากเลย ทำไมตัวนั้นน่ะมันเหมือนชิมามะแต่ว่ามันไม่ใช่หรอ <laughs> แต่โมโยมันเหมือนมากเลยนะตรงขามันนะ
あ、これ知ってる。でも覚えてない。
ว้าว ช้างแอฟริกันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ไงยูยากุงอยากมาดูชิมาอุมะเนี่ยอยู่นี่ ชิมาอุมะยิ้มด้วยแหละเธอ ยิ้มเห็นฟันเลย ยิ้มสวยซะด้วยนะเรา ยูยาตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ยูยานี้ตัวนี้ชื่ออะไร
ヌーとかなんちゃう？知らん。
ไหนบอกอ่านมาแล้วไง ออตต้าคุงเราจะได้ดูหรือเปล่า
ニ
โอ้ตัวนี้อยู่ในรูขนาดนี้น่าจะไม่เห็นหรอก <laughs> อันนี้จะได้เห็นไหมอ่ะชีต้าเนี่ย
見れへんやろ。
見れるかもしれん。
見えるかもしれん。
น้องคนนี้ก็น่ารักดีเนาะชื่ออะไรวะเนี่ย เขามีอยู่นิดนึง เอาไปทำอะไรได้เธอ สู้กับใครได้ไหมเนี่ยこんにちは、お友達くん。元気かい。ป่ะそのまま歩いていけください。
素晴らしい。いろんな猿
いますね。
มีลิงหลายประเภทมากเลย นี่เราจะได้เจอไหมแบบเนี้ย ฉากแบบเนี้ย สงสารมาก ลากไปกินบนต้นไม้
けどそれをこいつが軍隊いっぱい大群で奪ってる。
นี่สิ
こんにちは。
สิงโตก็ดูน่ากลัวเนอะ โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ ห้องแสดงวิวัฒนาการว่าคนเหมือนลิงอย่างเงี้ยเหรอ
ねこれ。
นี่ ข้างซ้ายเป็นกระดูกลิง ข้างนี้เป็นกระดูกคน
誰の骨？
ほとんど一緒やんかな。
これ誰の骨？
わかんない。でもほぼほぼ一緒じゃない？頭の骨以外は。見たらよくわかるの。เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้นะคะ คนก็วิวัฒนาการมาจากลออีงอลิง ลิงกับคนก็คล้ายๆกันปะ คนแอฟริกาคือซื้อย่อยมากนะจ๊ะบอกเลย ดูสิ อยู่กับแม่น้ำ อยู่แบบนี้เลย แล้วก็มีฮิปโปอยู่ข้างๆ รอดมาได้ ดูแบบนี้นะคะ เก่งเนาะ ล่าสัตว์ก็ได้ด้วย แสดงว่าต่อสู้กับสิงโตกับเสืออะไรอย่างเงี้ย ก็ฉันแข็งแกร่งรอดมาได้ นี่ ดู เก่งเวอร์เวอร์ คนสมัยก่อนแบบหัวกะโหลกเล็กมากเลย
อันนี้เป็นภาพจำลองสมัยยุคดึกดำบรรพ์นะคะ
นี่ แบบนี้
ยุคแบบมนุษย์หินอะ
昔の人はこんな感じだったんで。
แต่เขาเก่งมากเลยนะ
人の
มี skill ในการล่าสัตว์ด้วย
ん？何？
นี่ไง ฆ่าแล้วก็เอามากินเป็นอาหารได้เลย ไปค่ะ นก East Africa เป็นยังไง
こっちの方。
โอ้これ見たやん本物ในนี้ที่ในเมืองก็มีอ่ะ เมื่อวานนี้เจออะตัวเนี้ยเลย ตัวใหญ่แบบนี้เลย อันนกพวกนี้ก็คือจะเจอได้ทั่วไปแถวนี้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องตกใจ
え、卵ちっさ。ねえねえ、卵
อืมไข่เล็กมากเลยเนาะ ไข่ฟองแค่นี้เองเหรอ
あ、ママが好きそうな鳥もいるで。
ว้าอันนี้น่ารักมากเลย สีเขียวๆ สวย ข้างบนก็มีสีแดงๆด้วย สวยดี อ๋อ ตรงนี้มีบ้านมันให้ดูด้วยอ่ะ ถ้านกแบบนี้อยู่บ้านแบบนี้นะจ๊ะ อะไรเงี้ยอ๋อ面白いเนาะ
あそこにもあったやん。
อ๋อ ฮารุกะดูอันนี้ดิ บ้านเนี่ย面白いมากเลยอะดูคาตาจิมันดี
見てない。何これ。
すごいな
あ、後ろのアヒルかわいい。
แต่มันก็เป็นเป็ดๆเหมือนกันนะ
ママ、後ろのアヒルかわいいよ。いるアヒルたちが。
เออ อันนี้น่ารักมากเลย ข้างบนเขา display น่ารักมาก
泳いでるとこ。
อืม น่ารักจังเลย ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะเธอ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็ชอบสีสวย คลาสสิก น้องคนนี้ก็คือแบบเลิศเหมือนเป็นนางแบบแต่งหน้าด้วยอายแชโดว์สีแดงดูดิตัวนี้เท่มากเลยอ่ะ ปากเป็นสีแบบ ม่วงๆเขียวๆ โหโคตรคูล ยูอะ สวยมาก
อันนี้ Road Runner
こすごいですって言ったやん。
โอ้ถ้าเจอตัวจริงๆวิ่งอยู่ในทุ่งก็คงอลังการนะ
アホ鳥みたい。一番右下。ほら、アホ鳥。アホの鳥。
目が面白いな。目の角度がおもろい。 <laughs> เหมือนมันมองบนอยู่อะเหมือนแบบเซ็งชีวิต
あ、終わった。
การมาดูห้องนกนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าแอฟริกามันไม่ได้มีแค่สิงโตม้าลายช้าง นกที่แอฟริกานี่คือสุดยอดมีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็หลากหลายขนาด
อันนี้เป็นแบบ นกที่มันเอาปากเจาะไม้อะ มีนกฮูกด้วยนะจ๊ะ น่ารักเลยทีเดียว ตัวเล็กๆก็มี ไม่ได้มีแต่ตัวใหญ่นี่ ตัวเล็กๆก็น่ารักดี โอ้น่ารักมากเลยตัวเนี้ย
水色大将またいいね、ママ。
อันนี้เป็นโซนที่น้องยูชอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงิน
น้องไลแลกน่ารักมาก
นกมันเยอะมากเลย จนเรามีความรู้สึกว่า ถ้าเขาเอานกเดิมมาวางหลายๆที่เราก็ไม่รู้อะ เธอฉันบอกว่าอย่าแย่งกันพูดมันตัดไม่ได้ พูดไม่รู้เรื่องยังไงวะอีพวกนี้นี่ <laughs> ลิฟต์อะไรวะ มีแบบว่าชั้น0ชั้นติด-1
ก็ลิฟท์ที่เคนยานี่แหละค่ะ
skip มา1โซนอะเมื่อกี้มันมีโซนฮิปโปด้วยนะ
そうなん。
ข้างล่างอะ
ねえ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 。これさ。
นั่นน่ะแกนึกถึงเพลงนั้นอีกแล้วอะที่ฮารุกะร้องอะ ว้าวใส่ใส่ดาใส่ดา
最じゃ逃げろじゃんじゃんぐるぐるじゃん。ゆや動物。ゆや動物かつ外来種。上に雲がいる。
จังกรูจังกรูจังกรู こもじゃない、ハチゾーン。เราไปทำ product ได้หลายอย่างเลยเห็นไหมคะ เป็นสบู่ก็ได้ เป็นแว็กซ์ก็ได้ เป็น hair treatment เป็นน้ำผึ้ง บาล์มก็ทำได้
และนี่คือผึ้งที่สามารถพบได้ทั่วไปในเคนยา มีหลากหลายชนิดจัด
アフリカのハチのサイズです。
後ろの方もすごい。
อันนี้ worker bee นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคุณแม่ตัวเท่าไหนก็คือตัวเท่านั้น ไม่ไหว History of Kenya เมื่อก่อนก็คือเป็นชนเผ่าแบบนี้ อ๋อมีสักตามตัวด้วย อ๋อ โอ้ผู้หญิงแบบเจาะหูแบบเท่มากเลยอ่ะเธอดูดิ
耳につけてんの何これ。
เอียริง
でっか。
すごいเนาะใหญ่มากเลยอ่ะ เป็นซีนที่นักท่องเที่ยวมักจะไปดูกันนะคะ
แม่น้ำมาไซมาลา
เป็นสัตว์ข้ามแม่น้ำแล้วก็โดนจระเข้แดก
คุณปะคะนี้ มันก็คือสัญลักษณ์ที่อยู่บนธงชาติของประเทศเคนยานั่นเอง สีดำหมายถึงคนเคนยา สีแดงสื่อถึงเลือดเนื้อที่เสียไปเพื่อกอบกู้เอกราช สีเขียวคือความอุดมสมบูรณ์ของเคนยา ส่วนโล่กับหอกไขว้ถึงชาวมาไซที่ปกป้องประเทศนี้ แรกเริ่มเดิมทีคนเคนยาเขาก็เคารพความเชื่อของเผ่าของตัวเอง แล้วทีนี้พี่อังกฤษก็เริ่มเข้ามา มาพร้อมศาสนาและปืน แล้วเขาก็ยังพาลูกน้องเขามาด้วย นั่นก็คือคนอินเดียนั่นเอง เห็นรูปนี้แล้วสงสารเนาะคนแอฟริกันจะไปสู้รบตบมืออะไรได้
แล้วก็เริ่มมีรถไฟเป็นของตัวเองนะคะ Uganda Railway British East Africa โอ้ต้องมีคำว่า British อยู่ข้างหน้า East Africa คิดดูแล้วกัน ทำเพื่อใครคะตกลงไม่ต้องถามนะ เริ่มมีศาสนา เริ่มมีโรงพยาบาลเข้ามา แล้วก็เริ่มมีโรงเรียน
เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่เคนยาก็คือนับถือศาสนาคริสต์ เวลาเกิดก็คือเป็นพิธีศีลจุ่ม
เป้อุ้มเด็กอะ แบบคนแอฟริกัน มี Kenya Airways ด้วย เขา urbanize แบบนี้จริงๆเหรอ มัน ตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อน เราไปไหมยังป๊าป๊า
อืม
มันเป็นแบบนี้จริงปะ
อืม
ป๊าป๊าบอกใช่ แล้วเราไปอยู่ตรงไหนมา เราไปผิดที่อะดิทั้งนั้นน่ะ
โห museum แบบทำดีจัดข้อมูลแบบอัดแน่นมากไม่รู้จะเล่ายังไงหมด เอาแบบหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะ ยังมีอีกหลายอย่างให้ไปดูโซนที่มันไฮเทคไฮเทคเขาก็มี
好きな曲を選んでドン。ママ歌ってよ。
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง เออลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง <laughs> ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจเฮ้ย ตอนแรกคิดว่าต้นไม้นี้สวยมากเลย พอมาดูใกล้ๆ มันเป็นต้นไม้แห่งความทรงจำนะเนี่ย โอ้โห
メッセージ板
กี่คนเนี่ย เขียนไว้เนี่ยเต็มเลย
な。メッセージ板や。
แล้วป๊าป๊าบอกว่าจะให้เขียนข้างบนอีกทีหนึ่ง <laughs> ให้เราเขียนข้างบน
新しいやつ。
ป๊าป๊าเป็นคนดีแหละ
ミニガーデンになってる。
สวยมากเลยอะ
わ、なんかめちゃめちゃでかいや、
ต้นไม้ใหญ่ๆ
なんかさ、
でっかい木がある。
またタイのジャングルの雰囲気とちょっと違うよな。やっぱり木の種類が違う。
ต้นไม้มันไม่เหมือนกันอะ
ね、なんか黄緑みたいな色がある。
ต้นไม้ใหญ่มาก
そうそうそう、黄色いやつある。顔色あるかな。
และเรากำลังจะเดินไปตรงนู้น
黄色がある。
黄色って何？
スネーク。
Snake Farm 雨だ
カタツムリは黒い。ママ。
見たけど雨だ Nairobi Snake Park
おお、すごいすごい。こんなん初めてや。
え、でもなんかめっちゃかっこいいな。
しかもなんかタイにいるやつより全然健康的な感じがする。
え、なんか体のあれ、
そうなの。
うん、
鱗がすごいね。
なんていうの、しっとりしてる。
しっとり。もちもち。
うん。
お
わわわわわわ。
ー。
え、
わわわわ。
わあ、すごいしっとりしてる。
ゆうやの。
ป๊าป๊า
やめてやめてよ。
ป๊าป๊าเดี๋ยวมันกัดอายุเยอะเบาๆนะอายุเยอะเบา
ほんまに嫌やから。
はい、持ちなさい。大丈夫よ。ちゃんとこんな感じね。驚いてギュッと掴んだりしないよ。
あれかも触ってみようかなって思って。わあ。
おお。
マフ
こんな感じ。
ラー。
Stand upright.
Stand up.
Stand up. And put your hand
新しいマフラーじゃん。
down.
うん。
ๆโอ้ すげえすげえ。
マフラー、マフラー。
蛇使いみたいやん、言うや。
かっちょええ。
いい思い出やね。
โอเค
ね、全3人全員からさ、カメラ。変ねんけど。
โอเคยูอย่าบายบาย
バイバイ。ちょっとはる か を触る。
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Drop your hand.
あ、大丈 夫大丈夫。
Keep your hand down. No, no, it's okay, it's okay.
大丈夫大丈夫。
そのままで。
ガブって噛まれる。
こっちもい。
Stand upright, stand upright, stand upright.
ちゃんと普通に立って。
Yeah.
普通に立ってたら大丈
ゆうやすごい。
うわ、すごい。どんな感じ？
なんか変な感じ。
夫。
マッサージ機みたい。
なんかさ、すっごいツヤツヤで、はるかちょっと触れてごらん、せっかくやから。
触ってはるか。
うん、本当だ。これすごい。
うん。
え、パパもう全然大丈夫やん。
全然怖い。
友達がカメレオン好きやから。
かわいいね。
うん、かわいい。
動かないな。
これやったら怖くないやろ、言うやもん。動きがめっちゃかわいい。
やばいやばいやばい。そっち行くな。
いいよいいよ、そっち行ったって。
あ、あ、痛い痛い痛い。
こちらしますよ。
うん。
うんぽろりんやったらもうちょっとで。
うんからおならブスってね。
わ
あ、尻尾触ったら前に。
อื
巻いてくれる。
ม
よく目とか見てごらんなさい。目の動きとか独特やから。
ヘビ王国
これヘビ登ってこれそうやのに登ってこない。
มันน่าจะออกมาได้ง่ายๆมากเลยเนาะทำไมมันถึงไม่ออกมาข้างนอกหรอทำไมมันถึงอยู่ข้างในนั้นนะข้างล่างก็มีนะจ๊ะน้องเดินเล่นอยู่ใครมองเห็นงูบ้าง
あの木からぶら下がってるヘビさんがかっこいいよな、あれとか。
โอ้かっこいいよねอาบแดดอยู่
น้องอาบแดดจ้ะเป็นคนตลกเหมือนกันนะเราเนี่ย
เคนยานะคะเมื่อกี้ตอนเข้านี่คือวิ่งมาฝนมืดฝนสาดลงรัวแบบเหมือนเมืองไทยมากพอออกมาตอนนี้ก็คือแบบฝนหยุดหยุดแล้วแบบแดดแรงด้วยนะหยุดแล้วฟ้าแบบนี้เลยนี่มันเมืองไทยด้วยใช่ไหมคะที่นี่
見て、めっちゃ動いてる。天気がめっちゃ似てるね。気候は似てないけど。
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ヘビだ。え、うん、違う、トカゲだ。めっちゃいる。見て、奥にめっちゃいる。
อ๋อ
わあ、あっちもいる。
แต่ว่าเหมือนตัวเฮียใช่ไหมสำหรับคนไทยเฉยๆไปสวนลุมก็น่าจะเจอแหละ
うん。
หรือไม่ก็บ้านอยู่ข้างคลองอ่ะเดี๋ยวเขาน้องก็มา
庭でも、庭でも。可愛いよな、この子見たはるかも。
พอฮารุกะมองมันแล้วมันก็แบบรีบขึ้นมามองเลยเงยหน้าขึ้นมามองใครอ่ะใครใคร
奥もいるで。何や、何や。いや違うで、あっちさっきからずっと見てたで。
นี่มันหันมามองเราด้วย
かわいい。
แลบลิ้นแผลบๆอยากฟังว่าอะไรใครพูดอะไร
あっちもいる。何何何何何。たてたてとてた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 て
น่ารักไปอ่ะตัวเล็ก
こっちまで来てくれた。下、顔。
たてたてたてた。
ตัวเล็ก
顔こっちまで。
คาวาอี้เหมือนอันนั้นเลยอานาโกะตัวอะไรที่อยู่นะ
アナゴ。
อุ๊ยยืนได้ด้วย
アナゴってこと？
อ๋อแลบปีอยู่ปะเนี่ยกำลังจะแลบปีอยู่น่ะ
だ、だ、うん、ママラッピって言ってる。だ、だ、
ดับปีเหรอดะเหรอ
んだ。
ดับปีอ๋อ
ラッピ。ママ、だ。
โอ้โอ้อ๋อเขาจะกินมดหรือเปล่าโอ้ลิ้นแบบรัวมาก
食べたい。うへ
อ๋อ色がすごい
こっち見ない。
ไม่ออกมาเลย
ここはいっぱいいるな。
カラフル
広い。
逃げた。
ตัวใหญ่มากอ้วนๆพุงพุยโกโคโซ The African วะนี่
やばそうな
โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
見てんで。
ดูในกล้องอาจจะแบบไม่ค่อยน่ากลัวนะ
うわ。
แต่แบบของจริงก็คือตัวใหญ่แล้วน่ากลัวมาก ตัวดำตัวใหญ่
ねえ、うまそうね。
โอ้นี่แบบขนลุกเลยอ่ะ
<laughs> うまそうって思ってたらどうする？うまそうやなって。
ขนลุกนะ เมื่อกี้ตอนที่ถ่ายเขายกมือขึ้นมาเซฮายด้วยนะนิดนึงอ่ะ
奥にもちっちゃいやついんで。奥にも。後ろ奥にも。
โอ้ยตรงนี้น่ากลัว
で。
อันนี้น่ากลัวของจริง เอาคอยกขึ้นตลอดเวลาไม่เมื่อยคอเนาะ เก่ง
いや、いるやん、もう。
นี่เห็นลูกเจี๊ยบนั้นไหมคะ น่ารักใช่ไหมคะ อาหารน้องงูค่ะ ไอตัวเมื่อกี้ที่พี่เขาเอามาให้จับเล่นที่บอกว่า5 เดือนนั่นก็คือกินประมาณสัปดาห์ละ3-4 ตัว เขาบอก กินลูกเจี๊ยบกับกิน หนู ว่า มีเต่าเต็มเลย เต่าน่ารักอยู่นะ น่ารักอ่ะตรงเนี้ย
かわいい。みんな日向ぼっこしてるかも。
ดูเขาแบบไม่ move เลยเนาะเขาแบบเฉยๆ ฉันตากแดดอยู่อาบแดด
僕ほいやいや、ほんまに危なかったで。何してんの？
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
これ
อืม
お前。
สวยนะ
これなんかオリジナルの建物っぽい感じかな。
世界遺産に来ましたみたいな感じがする。映像に。
หรอคะ
左も後から作ったって感じ。
อืม น่าจะเป็นแบบตึกเก่า ตึกแรกแล้วก็ค่อยๆต่อเติม ตึกขวาทางนี้ แล้วก็ต่อเติมตึกซ้ายทางนั้น โอ้ย ดูอโลเอเขาดิ
なん
ว่านหางจระเข้เขาอะ
いうあのアフリカ
โอ้โห เป็นพุ่มแล้วแบบ
ほんまに500匹ある。
เขียวมาก สวยเกิน นึกว่าของปลอม
พอแล้วค่ะ EP นี้จบก่อนไม่ไหวปวดตาโคตร EP หน้าเปิดมาเป็นมาไซมาล่าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตามเก็บตกเมืองไนโรบีที่หลังละกัน คิดว่าเคนยาไม่ใช่ประเทศที่ popular แล้วคงไม่มีใครไปบ่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ แล้วถ้ายังไม่ได้กด subscribe สับตะไคร้ให้แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ